อีกหนึ่งเรื่องเราเห็น ใน TikTok ที่มันเป็นไวรัลไหมที่ เรื่องชุดนอนของเราที่อดีตภรรยาเขาเอาให้อีกคนหนึ่งใส่หรือเปล่าหรือมันคนละชุดหรืออะไรอย่างเงี้ย เรามีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง
จริงๆมันคือชุดเดียวกันไหม
ชุดเราไหม
ถ้าเห็นในภาพเหรอฮะ
เออ
มันก็ชุดผมอะฮะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลกันค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังนะคะกับแฟนหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มซันวงศธรนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างตั้งข้อสงสัยกันหนักมากเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่เพจน้องซันไมค์ทองคำ7นะคะได้มีการโพสต์รูปภาพขณะที่หนุ่มซันวงศธรนั้นใส่ชุดนอนอยู่นั่นเองคุณผู้ชม พร้อมกับมีแคปชั่นเอาไว้นะคะว่าแลกกันใส่ชุดค่ะ ซึ่งรูปภาพนี้เองค่ะคุณผู้ชมก็กลายเป็นประเด็นดราม่าให้ระอุขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อชาวเน็ตนะคะก็ต่างสงสัยค่ะว่าชุดที่หนุ่มซันวงศธรใส่อยู่นั้นนะคะ คือชุดนอนของอดีตสามีอย่างทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือเปล่านั่นเอง ซึ่งชาวเน็ตหลายต่อหลายคนค่ะคุณผู้ชมต่างก็ขุดคลิปวิดีโอนะคะที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเคยใส่ชุดนอนที่ดูคล้ายกับหนุ่มซันวงศธรเอาไว้นะคะ มาแชร์บนโลกโซเชียลกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของเพจดังอย่างโฮมคูนก็ได้มีการนำคอมเมนต์ของชาวเน็ตค่ะ ที่แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้ออกมาโพสต์เอาไว้อีกด้วยนะคะ บ้างก็บอกว่าอ้าวแพรวพราวทำไมเอาชุดนอนผัวเก่าให้ผัวใหม่ใส่ล่ะ เหมือนไม่ให้เกียรติน้องซันนะคะ ถ้าน้องซันคิดมากว่ายังไม่ลืมคนเก่าแย่เลยนะ บางก็บอกค่ะว่ามันก็เป็นแค่เสื้อผ้าอย่าไปทุกข์เขาเลย ยกจิตยกใจนะคะให้สูงเข้าไว้จะได้สุขขึ้นอย่าไปทุกข์ในความสุขของเขาเลยปล่อยเขาวันนี้เนี่ยเรามีความสุขหรือยังถ้ายังให้รีบหานะคะ บางก็บอกค่ะว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัว เรานะอย่าไปยุ่งชีวิตส่วนตัวของเขาถ้าชอบผลงานก็สนับสนุน ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็อยู่เฉยๆนะคะ ให้เขาดำเนินชีวิตของเขาไปนั่นเองคุณผู้ชม แต่ว่างานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะ ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ โดยในบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์นะคะ ทางด้านของพี่ๆสื่อมวลชนก็ได้มีการถามเรื่องชุดนอน ที่มันเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ตอบค่ะว่าถ้าเห็นในภาพเนี่ยมันก็เป็นชุดผมนะ แต่เราเนี่ยไม่คิดอะไรหรอก มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ มันเคยใช้มาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้วค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมงานนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องเราเห็น ใน TikTok ที่มันเป็นไวรัลไหมที่ เรื่องชุดนอนของเราที่อดีตภรรยาเขาเอาให้อีกคนหนึ่งใส่หรือเปล่าหรือมันคนละชุดหรืออะไรอย่างเงี้ย เรามีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง
จริงๆมันคือชุดเดียวกันไหม
ชุดเราไหม ถ้าเห็นในภาพเหรอฮะ
เออ
มันก็ชุดผมอะฮะ
เออ
เออ
ภายในภาพคือชุดเรา
แต่เราไม่คิดอะไรหรอกพี่มันเป็นที่สิ่งที่ผ่านมาแล้ว
เออ
แต่จริงๆแล้วเป็นชุดเรานั่นแหละเพราะว่าภาพนั้นก็คือของมันของเราแต่เราไม่คิดอะไรจริงๆเพราะว่า
เออ เออ
มันเคยใช้แล้วมันก็ไม่ได้ปัญหาอยู่แล้ว
เออ ไม่ได้ติดใจไม่ได้
ไม่ติดใจ
อืม
จริงๆไม่เห็นด้วยซ้ำเห็นตอนแรกก็ไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่าไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้ว
เออ เออ
ก็แค่แบบอ๋อแค่นั้น
แล้วคอมเมนต์ก็บอกว่าทำไมถึงเอาของคนนี้ไปให้คนนั้นล่ะอะไรอย่างนี้ไง
อืม เออ อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้ว ผมก็ไม่รู้นะว่ามันพอเราเลิกรากันปีกว่าแล้วมันอาจจะลืมหรืออาจจะไม่ได้นึกถึงอันนี้เราเข้าใจได้บางอย่างเราอาจจะลืมเอ๊ะใช่นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เข้าใจ ทั้ง FC แล้วก็ คนสวมใส่อะไรเงี้ยนะครับ
อืม อย่างคดีความตอนนั้นที่ยื่นฟ้องมันถึงตรงไหนแล้วคะอัปเดตได้ไหม
ฟ้องใคร
ยังเรายังไม่ได้บอกไงว่าเราฟ้องใคร
ตอนเนี้ย
อ๋อ
เออ
ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนดำเนินการของคดี
อืม
อยู่ครับไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็ช่างเนาะ
อืม
ยังอยู่ในขั้นตอนดำเนินคดีแบบ ของศาลอยู่ยังไม่ตัดสิน
มีอันไหนจบมีอันไหนจบไปแล้วบ้างตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มีเรื่องก่อนหน้าเนี้ย
ผมมี
มีกี่เรื่อง
เคสเดียวหรือสองเคสมีแค่สองเคสเท่านั้น
อืม
ยังไม่จบสักเรื่อง
ยังไม่จบสักเรื่อง
ใช่ครับยังอยู่กลางอยู่
อืม
คือมันอยู่ขั้นตอนที่ก็แบบสู้กันไปสู้กันมาไม่มีใครยอมหรอเลย
จริงๆไม่ได้ว่าไม่ใช่ยอมหรอกเป็นเราเอาความ เราสู้ด้วยความถูกต้องจนถึงที่สุดมากกว่าแต่เราไม่ได้เอาชนะนะเราเอาความถูกต้องนำ
อืม อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝาก โตเกียวมิวสิกของเราหน่อยจะเปิดใกล้เห็นว่าใกล้จะเปิดวงแล้ว
อ๋อ ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี 2 ปีนี้ก็นอกจากจะทำค่ายเพลงเหมือนเดิมแล้วยังทำวงดนตรีขนาดใหญ่ซึ่งรองรับเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานบุญอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรับงาน สอดแจ้งก็มีแบบตี 2ก็มีนะครับก็ฝากด้วยเปิดวง 8 ตุลาคมนี้ที่บ้านพระคือตำบลพระรับอำเภอเมืองขอนแก่นครับ
มันมีความพิเศษยังไงปีนี้
จริงๆแล้วเราเป็น
ขายหน่อยขายหน่อย
วงของเราอ่ะมันไม่ใช่วงหมอลำจ๋าเหมือนที่เราเคยเห็นเราเป็นวงดนตรีผสมผสานความเป็น
อืม
รูปแบบดนตรีทันสมัยนะครับผมซึ่งปีนี้ครูชาติก็เข้ามาทำโชว์ให้กับทางค่ายนะครับนำเสนอโชว์แปลกใหม่
อืม
รูปแบบเวทีฉากแสงสีเสียงก็เป็นแบบหลากหลายมิติมากขึ้นครับไม่ได้แค่แบบ เต้นร้องเรื่องอย่างเงี้ยมันมีอะไรมากกว่าร้องเล่นเต้นรำด้วย